บนท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ มีกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งที่มนุษย์เรามองเห็น แล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมันมานานมาก นั่นก็คือกลุ่มดาววัวหรือ Taurus ค่ะ
ครับผม
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับรูปตัว V ที่เป็นหน้าวัว หรือไม่ก็กระจุกดาวลูกไก่ที่สวยๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวในพื้นที่ตรงนี้ของท้องฟ้ากัน
ใช่ครับ แต่เราจะไม่ได้ดูแค่ภาพรวมเนาะ
ใช่ค่ะ เราจะโฟกัสไปที่วัตถุท้องฟ้าสองแห่งที่แบบแตกต่างกันสุดขั้วเลย แห่งหนึ่งคือดาวสว่างสีส้มแดงที่เปรียบเหมือนตาวัว ดาวอัลเดบาราน
ครับ
และอีกแห่งก็คือซากของการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่าเนบิวลาปูค่ะ
ใช่ครับ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายมากเลย มีทั้งดาราศาสตร์ยุคใหม่
อือฮึ
ไปจนถึงบันทึกประวัติศาสตร์อายุเกือบพันปีของจีน หรือว่าตำนานความรักในคัมภีร์พระเวทของอินเดีย
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราก็คือการลองเอาชิ้นส่วนที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันพวกนี้มาต่อกัน เพื่อดูว่าดวงดาว ประวัติศาสตร์ แล้วก็จินตนาการของมนุษย์มันเชื่อมโยงกันได้ยังไง
เหมือนเป็นเวทีละครอวกาศเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะนอกจากดาวโอเดบารันแล้ว ยังมีกระจุกดาวที่ใกล้โลกที่สุดสองแห่งด้วย คือไฮยาดิสกับลูกไก่ ซึ่งมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่นักแสดงนำบนเวทีนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ดาวออเดบารานหรือที่เรียกว่าตาวัว ที่สว่างเป็นสีส้มแดงชัดเจนมาก
ครับ
ข้อมูลทางดาราศาสตร์สมัยใหม่บอกเราว่า มันคือดาวยักษ์แดงที่มีขนาดใหญ่กว่า ดวงอาทิตย์ของเราถึง สี่สิบห้า เท่า
ใหญ่มากนะครับ
ใช่ค่ะ สว่างกว่า สี่ร้อย เท่า แต่พื้นผิวกลับเย็นกว่า อันนี้น่าแปลกนะคะ ใหญ่กว่า สว่างกว่า แต่กลับเย็นกว่า
เป็นจุดที่น่าสนใจครับ คือที่มันสว่างกว่ามากก็เพราะขนาดที่ใหญ่โตของมันนี่แหละครับ พื้นที่ผิวในการปลดปล่อยพลังงานมันเยอะกว่าดวงอาทิตย์เรามหาศาล
อ๋อ
ส่วนที่ว่าเย็นกว่าก็เพราะมันเข้าสู่ช่วงท้ายของชีวิตแล้วครับ
ช่วงท้ายของชีวิตเหรอคะ
ครับ ดาวฤกษ์พอใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่แกนกลางไปเกือบหมด มันจะเริ่มขยายตัวออกแล้วก็เย็นลง กลายเป็นดาวยักษ์แดงแบบนี้แหละครับ
อืม
ซึ่งในอีกหลายพันล้านปีข้างหน้า ดวงอาทิตย์ของเราก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
แปลว่าภาพที่เราเห็นอัลเดบารานทุกวันนี้ ก็คือภาพอนาคตของดวงอาทิตย์เรานั่นเอง แล้วอีกอย่างที่น่าสนใจมาก คือเวลาเรามองไปที่หน้าวัวรูปตัว วี หรือกระจุกดาวไฮยาดีส จะเห็นอัลเดบารานสว่างเด่นอยู่ตรงมุมพอดีเลย
ใช่ครับ
จนคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นแค่ภาพลวงตาจากมุมมองของเราเท่านั้นเอง
อ๋อ
เหมือนเรามองเห็นคนยืนอยู่ข้างหน้า แล้วมีภูเขาอยู่ไกลออกไปข้างหลัง แต่จากมุมของเรากลับดูเหมือนคนคนนั้นยืนอยู่บนภูเขา
ค่ะ ค่ะ
อัลเดบารานอยู่ห่างจากเราแค่ประมาณ หกสิบเจ็ด ปีแสงครับ ถือว่าใกล้มาก แต่กระจุกดาวไฮยาดีสที่อยู่ข้างหลังนะไกลออกไปกว่า สอง เท่าเลย คือราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแสง
แค่บังเอิญมาอยู่ในแนวสายตาเดียวกันพอดี
ถูกต้องครับ
แค่เรื่องตำแหน่งก็มีอะไรให้ประหลาดใจแล้ว แล้วชื่ออัลเดบารานล่ะคะ ฟังดูขลังดีจังเลย
ชื่อนี้มาจากภาษาอาหรับครับ อัลเดบาราน
อัลเดบาราน
ครับ แปลตรงตัวได้ว่าผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
ใช่ครับ เหตุผลก็เรียบง่ายและก็เห็นภาพชัดเจนมาก เพราะเมื่อเราสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวบนท้องฟ้าในแต่ละคืน จะเห็นดาวอัลเดบารานโคจรตามหลังกระจุกดาวลูกไก่หรือเพลอีเดสไปเสมอเลยครับ
อ๋อ เหมือนเป็นผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์คอยเดินตามอยู่ไม่ห่าง
ใช่เลยครับ
เป็นชื่อที่บอกเล่าพฤติกรรมบนท้องฟ้าได้ดีจริง ๆ แต่ที่น่าทึ่งคือในขณะที่วัฒนธรรมอาหรับมองดาวดวงนี้เป็นผู้ติดตาม พอข้ามไปอีกวัฒนธรรมหนึ่งคือโหราศาสตร์พระเวทของอินเดีย ดาวดวงเดียวกันนี้กลับกลายเป็นดาวเด่น เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวความรักเลย
ใช่เลยครับ ในดาราศาสตร์ฮินดูอัลเดบารานมีชื่อว่าโรฮินี เป็นนักษัตราลำดับที่ สี่ จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นักษัตร
โรฮินี
ครับ และในตำนานก็เรียกเธอว่า ดวงดาวสีแดง หรือแม่วัวแดง ซึ่งตรงกับสีส้มแดงที่เราเห็นเป๊ะๆเลย
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือคนโบราณมองเห็นดาวสีแดงจริง ๆ แล้วก็สร้างเรื่องราวของแม่วัวแดงขึ้นมา มันเป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นบนฟ้ากับวัฒนธรรมบนดินได้แนบเนียนมาก แล้วตำนานของโรฮินีเป็นยังไงคะ
ตำนานเล่าว่านักษัตรทั้ง ยี่สิบเจ็ด ดวงเนี่ยเป็นธิดาของพระทักษะพระชาบดี แล้วก็ได้สมรสกับพระจันทร์หรือจันทราทั้งหมดเลย
ค่ะ
แต่ในบรรดาภรรยาทั้ง ยี่สิบเจ็ด คน พระจันทร์กลับโปรดปรานโรหินีมากที่สุดเพียงคนเดียว
อ๋อ เป็นภรรยาคนโปรด
ใช่ครับ เพราะความงดงาม เสน่ห์ แล้วก็ศิลปะในการเอาใจของนางทำให้ภรรยาคนอื่นๆ อิจฉา จนไปฟ้องร้องบิดา เรื่องราวใหญ่โตจนพระจันทร์ถูกสาปให้แสงค่อยๆ ริบหรี่ลงเลยครับ
โห
จะเห็นว่าโรหินีถูกยกให้เป็นสุดยอดแห่งเสน่ห์และความรักเลย ดังนั้นคนที่เกิดภายใต้นักษัตรนี้จึงมักถูกมองว่าเป็นคนมีเสน่ห์ มีความคิดสร้างสรรค์ รักศิลปะ แล้วก็ยังเชื่อมอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ด้วย เพราะสัญลักษณ์ของนักษัตรนี้คือเกวียนวัวที่ใช้บรรทุกพืชผลนะครับ
โห จากผู้ติดตามกลายเป็นภรรยาสุดที่รัก ดาวดวงเดียวกันแท้ๆแต่บทบาทต่างกันสุดขั้วเลยเนาะ เรื่องราวของอัลเดบารานนี้มันเต็มไปด้วยชีวิตชีวาจริง ๆ แต่ในกลุ่มดาววัวเดียวกันนี้ ก็มีเรื่องราวของความตายที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย เรากำลังจะย้ายจากดาวฤกษ์ที่กำลังใช้ชีวิตในช่วงปลาย มาสู่ซากที่หลงเหลือจากการตายอย่างรุนแรงของดาวอีกดวงหนึ่ง
นั่นก็คือเนบูลาปู
ครับ หรือ เอ็ม วัน ซึ่งเรื่องราวของมันเริ่มต้นขึ้นจากบันทึกทางประวัติศาสตร์เมื่อเกือบพันปีก่อน ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันห้าสิบสี่ ครับ
ซึ่งบันทึกที่ว่านี้ไม่ได้มาจากยุโรป แต่มาจากอีกซีกโลกหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ มาจากนักดาราศาสตร์ในราชวงศ์ซ่งของจีน
ค่ะ
พวกเขาบันทึกการปรากฏตัวของสิ่งที่เรียกว่าดาวแขกหรือ Guest Star ดวงใหม่ขึ้นบนท้องฟ้า ซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกดาวที่ปรากฏขึ้นมาชั่วคราวแล้วก็หายไป
เดี๋ยวนะคะ สว่างจนเห็นตอนกลางวันได้นี่มันขนาดไหนกันแน่ คือถ้าเทียบกับตอนนี้มันจะสว่างประมาณดาวศุกร์หรือสว่างกว่าดวงจันทร์คะ
สว่างกว่าดาวศุกร์หลายเท่าเลยครับ นักดาราศาสตร์ประเมินว่ามันน่าจะสว่างกว่าดาวศุกร์ถึง หก เท่า
หกเท่าเลยเหรอคะ
ครับ อาจจะสว่างเกือบเท่าเสี้ยวของดวงจันทร์เลยทีเดียว บันทึกระบุว่ามันสว่างจนมองเห็นได้ในเวลากลางวัน นานถึง ยี่สิบสาม วัน
โห
และยังคงสว่างพอให้เห็นในเวลากลางคืนต่อเนื่องไปอีกเกือบ สอง ปี หรือ หกร้อยสี่สิบสอง วัน ซึ่งน่าทึ่งมากครับ
แล้วพวกเขาก็บันทึกตำแหน่งของมันไว้ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งจุดนี้แหละที่กลายเป็นปริศนาที่ทำให้นักดาราศาสตร์รุ่นหลังปวดหัวกันมานาน
ใช่ครับ บันทึกของจีนระบุตำแหน่งของดาวแขกไว้ว่า อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของดาวเทียนกวน
เทียนกวน
ซึ่งดาวเทียนกวนก็คือดาวซีตาทอรีหรือดาวตรงปลายเขาของวัวนั่นเองครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือ พอเราใช้กล้องโทรทัศน์สมัยใหม่ส่องไปดูซากซูเปอร์โนวาที่เราเชื่อว่ามาจากการระเบิดครั้งนั้น หรือเนบูลาปู ปรากฏว่าตำแหน่งของมันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของดาวเทียนกวน
อ้าว
ไม่ใช่ตะวันออกเฉียงใต้ครับ
สลับทิศกันเลยเหรอคะ แบบนี้ก็ทำให้บางคนคิดว่าเนบิวลาปูอาจจะไม่ใช่ผลจากการระเบิดครั้งนั้นจริง
ถูกต้องครับ มีการถกเถียงกันอยู่นานเลย จนกระทั่งนักประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ไปศึกษาบันทึกโบราณของจีนชิ้นอื่น ๆ เพิ่มเติม
ๆ อือหือ
แล้วก็พบว่า สำนวนที่ใช้ในบันทึก ซึ่งอาจแปลได้ว่า ยืนเฝ้า หรืออยู่ใกล้ บางครั้งอาจไม่ได้หมายถึงทิศทางตามเข็มทิศเป๊ะ
อ๋อ
ๆ แต่อาจหมายถึงการอยู่ใกล้ ๆ ในบริเวณนั้น หรืออยู่ต่ำกว่าเมื่อมองจากขอบฟ้า ซึ่งพอตีความแบบนี้ ปริศนาก็คลี่คลายทันทีครับ
อืม ฟังดูเหมือนการแก้ปัญหาที่สะดวกไปหน่อยไหมคะ คือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าการตีความสำนวนโบราณแบบนี้มันถูกต้องจริง ๆ มีหลักฐานอื่นมาสนับสนุนอีกไหม
เป็นคำถามที่ดีครับ จริงๆ แล้วการตีความนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ นะครับ มันมาจากการเปรียบเทียบกับบันทึกทางดาราศาสตร์อื่น ๆ ในยุคเดียวกัน ที่อธิบายปรากฏการณ์อื่นที่เรารู้ตำแหน่งแน่ชัดแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็พบว่ามีการใช้สำนวนในลักษณะนี้เช่นกัน มันเลยทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่า นี่เป็นเรื่องของความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรมการบันทึก มากกว่าจะเป็นความผิดพลาดในการสังเกตการณ์ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วทางฝั่งยุโรปล่ะคะ ในปี พันห้าสิบสี่ มีบันทึกอะไรแบบนี้บ้างไหม เหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะมีใครเห็นเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ คือแทบจะไม่มีบันทึกที่ชัดเจนจากยุโรปเลย
จริงเหรอคะ
ครับ ทั้งๆที่มันควรจะมองเห็นได้ชัดเจนเหมือนกัน มีการสันนิษฐานกันไปหลายทาง บางก็ว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศไม่ดี แต่ที่เป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องของมุมมองทางศาสนาและปรัชญาในยุคนั้น
อ๋อ
อิทธิพลของอริสโตเติลยังคงเข้มแข็ง ซึ่งสอนว่าสวงสวรรค์นั้นสมบูรณ์แบบและไม่เปลี่ยนแปลง การปรากฏตัวของดาวดวงใหม่จึงเป็นสิ่งที่ขัดต่อความเชื่อหลัก
การบันทึกเรื่องแบบนี้ก็เลยอาจจะถูกมองว่านอกรีต
ใช่ครับ หรือไม่สำคัญ ต่างจากฝั่งจีนที่มองว่าปรากฏการณ์บนท้องฟ้า คือลางบอกเหตุสำคัญที่เกี่ยวกับองค์จักรพรรดิ พวกเขาจึงมีระบบการสังเกตและบันทึกที่จริงจังกว่ามาก
กลายเป็นว่าความเชื่อและวัฒนธรรมก็เป็นตัวกำหนดด้วยว่าประวัติศาสตร์จะถูกบันทึกไว้อย่างไร เอาละค่ะ งั้นเราวาร์ปข้ามเวลามาสู่ยุคปัจจุบันกันบ้าง มาดูกันว่าซากดาวที่เคยถูกบันทึกไว้เมื่อเกือบพันปีก่อน ตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างไร
ได้เลยครับ เนบิวลาปูหรือ เอ็ม หนึ่ง ในปัจจุบัน จริง ๆ แล้วมันมีเรื่องราวน่าสนใจตั้งแต่การค้นพบในยุคใหม่เลยด้วยซ้ำ ซึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับความหงุดหงิดของนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อชาลเมสซิเย่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครับ
ความหงุดหงิดเหรอคะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นคะ
คือในยุคนั้นเนี่ย การล่าดาวหางถือเป็นกิจกรรมที่ฮอตฮิตมากในหมู่นักดาราศาสตร์
ค่ะ
เมสซิเยเองก็เป็นนักล่าดาวหางตัวยง คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังเฝ้ารอการกลับมาของดาวหางฮัลเล่ เขาก็ไปเจอเข้ากับวัตถุฟ้าๆมัวๆก้อนหนึ่งบนท้องฟ้า ตอนแรกเขาก็ดีใจมาก คิดว่าเป็นดาวหางดวงใหม่แน่
แต่ปรากฏว่ามันไม่ขยับที่เหมือนดาวหางใช่ไหมคะ
ๆ ถูกเพ่งเลยครับ เฝ้าดูอยู่หลายคืนมันก็ยังอยู่ที่เดิม เมสซิเยเลยทั้งผิดหวังและหัวเสียมากที่โดนไอ้ก้อนฝ้านี่หลอกเอา เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองและคนอื่นสับสนอีกในอนาคต เขาเลยตัดสินใจสร้างแคตตาล็อกรวบรวมวัตถุท้องฟ้าที่ไม่ใช่ดาวหางพวกนี้ขึ้นมาซะเลย
อ๋อ
และเนบิวลาปูก็เลยกลายเป็นวัตถุแรกในแคตตาล็อกของเขา ได้รหัสว่า เอ็ม วัน ไป กลายเป็นว่าความหัวเสียของเขาวันนั้น กลับสร้างหนึ่งในเครื่องมือที่มีประโยชน์ที่สุดให้นักดาราศาสตร์สมัครเล่นทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่มาจากอารมณ์หงุดหงิดจริง ๆ ใช่ไหมคะ <laughs> และภาพที่เราเห็นจากกล้องฮับเบิลในปัจจุบันล่ะคะ ที่เห็นเป็นเส้นสายใยสีสันสวยงาม มันบอกอะไรเราบ้าง
มันบอกเล่าเรื่องราวของการระเบิดได้เป็นอย่างดีเลยครับ โครงสร้างที่ดูเหมือนใยแมงมุมที่กำลังขยายตัวออกนี้ มีขนาดกว้างถึง หก ปีแสง
หก ปีแสง
ครับ สีต่างๆที่เราเห็นก็คือธาตุที่แตกต่างกัน ซึ่งถูกสาดกระจายออกมาจากแกนกลางของดาวที่ระเบิด สีส้มคือไฮโดรเจน สีเขียวคือซัลเฟอร์ สีฟ้าคือออกซิเจน
อือฮึ
ธาตุหนักเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนกำเนิดจักรวาลนะครับ แต่มันถูกปรุงแต่งขึ้นในเตาหลอมนิวเคลียร์ใจกลางดาวฤกษ์มวลมาก
ค่ะ
แล้วการระเบิดซูเปอร์โนวาก็คือกระบวนการที่นำธาตุเหล่านี้กลับคืนสู่อวกาศ เพื่อเป็นวัตถุดิบในการสร้างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อไป รวมถึงชีวิตบนโลกของเราด้วย
แปลว่าอะตอมในร่างกายของเราบางส่วนก็อาจจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวที่ระเบิดแบบนี้มาก่อน แล้วที่ใจกลางของเนบิวลาได้ยินว่ามันมีสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าซ่อนอยู่ ที่เขาเรียกว่าหัวใจที่กำลังเต้นของดาวที่ตายไปแล้ว
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าพันซาปูหรือ crab pulsar มันคือแกนกลางของดาวที่ระเบิดไปแล้ว ซึ่งยุบตัวลงจนกลายเป็นดาวนิวตรอน
ดาวนิวตรอน
ครับ มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา แต่ถูกบีบอัดลงมาจนมีขนาดเท่ากับเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งเท่านั้นเอง มีความหนาแน่นสูงอย่างไม่น่าเชื่อ
โห หมุน สามสิบ ครั้งต่อวินาที ทั้งๆที่เป็นแกนดาวเก่าที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนะ นึกภาพไม่ออกเลยว่าพลังงานมันจะมหาศาลขนาดไหน
มหาศาลมากครับ และการหมุนอย่างรวดเร็วนี้เองที่ทำให้มันปลดปล่อยลำแสงรังสีพลังงานสูง ออกมาจากขั้วแม่เหล็กของมัน และเมื่อลำแสงนั้นกวาดผ่านมาตรงตำแหน่งของโลก เราก็จะตรวจจับสัญญาณที่กระพริบเป็นจังหวะสม่ำเสมอได้
เหมือนกับแสงจากประภาคารในอวกาศที่หมุนติ้วอยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ การค้นพบพัลซาร์นี่ถือเป็นการปฏิวัติวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์เลยนะครับ เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นสสารในสภาวะสุดขั้วแบบนี้ ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทดสอบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในสภาวะที่รุนแรงที่สุดได้
วันนี้เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เราเริ่มต้นจากดาวอัลเดบาราน ดาวฤกษ์ที่กำลังมีชีวิตในฐานะผู้ติดตามของชาวอาหรับ และโรหินีภรรยาสุดที่รักในตำนานฮินดู
ครับ
จากนั้นก็ย้อนเวลากลับไปเกือบพันปี เพื่อตามรอยดาวแขกของชาวจีน จนมาพบกับซากดาวอันงดงามที่ชื่อเนบูลาปู และหัวใจที่ยังเต้นรัวของมัน
และมันก็มีความแตกต่างที่น่าสนใจมากในเชิงเวลาครับ ดาวอัลเดบารานอยู่ห่างไป หกสิบเจ็ด ปีแสง นั่นหมายความว่าแสงที่เราเห็นในคืนนี้คือภาพของมันเมื่อ หกสิบเจ็ด ปีก่อน
ค่ะ
ซึ่งสภาพของมันก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปจากปัจจุบันมากนัก แต่สำหรับเนบูลาปูที่อยู่ไกลถึง หกพันห้าร้อย ปีแสง ภาพที่เราเห็นคืออดีตอันไกลโพ้น
อือฮึ
แสงจากการระเบิดครั้งนั้นใช้เวลาเดินทางนานถึง หกพันห้าร้อย ปี และเพิ่งจะมาถึงโลกให้บรรพบุรุษของเราได้เห็นเมื่อปี หนึ่งพันห้าสิบสี่ นี่เองครับ
การมองท้องฟ้าคือการมองอดีตจริง ๆ นะคะ แล้ววัตถุสองชิ้นนี้ก็เป็นอดีตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อไหมคะ
ครับ ผมอยากให้ลองมองแบบนี้ดู บันทึกเรื่องดาวแขกในปี หนึ่งพันห้าสิบสี่ นั้น ก็เปรียบเสมือนข้อความชิ้นหนึ่งจากบรรพบุรุษของเราที่ส่งผ่านมายังยุคปัจจุบัน
โดยอาศัยแสงจากการระเบิดของดาวเป็นสื่อ
ใช่ครับ มันบอกเล่าถึงเหตุการณ์ในจักรวาลที่พวกเขาได้เป็นพยาน และบอกเล่าถึงความพยายามของมนุษย์ที่จะทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว
และในทางกลับกันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เราก็ได้ส่งข้อความของเราออกไปสู่อวกาศเช่นกัน กับยานสำรวจ ไพโอเนีย สิบ
ครับ
ที่กำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางทั่วไปของดาวอัลเดบาราน บนยานนั้นมีแผ่นจารึกทองคำที่บอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์และตำแหน่งของโลก
คำถามที่น่าคิดก็คือ หากในอีกประมาณ สอง ล้านปีข้างหน้า ซึ่งเป็นเวลาที่คาดว่ายานไพโอเนีย สิบ จะเดินทางไปถึงบริเวณใกล้เคียงกับอัลเดบารานที่สุด
ค่ะ
และเกิดมีผู้สังเกตการณ์อัจฉริยะในจักรวาลอยู่จริง พวกเขาจะตีความข้อความสองชิ้นที่มาจากดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงเดียวกันนี้อย่างไร
อือฮึ
ข้อความแรกคือคลื่นแสงจากการระเบิดของดาวที่สิ่งมีชีวิตยุคโบราณ บนดาวดวงนั้นบันทึกไว้ และอีกข้อความคือวัตถุที่สร้างขึ้นด้วยโลหะ ซึ่งเดินทางผ่านห้วงอวกาศมานับล้านปี
ถูกส่งมาโดยลูกหลานของสิ่งมีชีวิตกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับ ข้อความทั้งสองที่เดินทางผ่านพื้นที่เดียวกัน แต่ห่างกันนับพันปี จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเรา ในสายตาของจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้อย่างไรบ้างครับ